หัวใช่ไหมลองดูข้างล่างมั่ง
เออ เฮ้ยมันจะได้เหรอยายข้างบนนะ
สาวๆกรี๊ด กรี๊ดรอเลยอ่ะ ขอเป็นบุญตาเลยเถอะโอ้โห ดนตรี
여자 가렵지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자
เดินสิเดิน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 
โอ้มันเลยมันเลยโอ้โห
ตบมือให้หน่อยค่ะ
เขารอเล่น เขาเห็นพี่กุ้งกำลังมันไง
โอ้ยเก่งกันทุกคนเลยนะคะ
ครับผมอ่ะเชิญสี่ท่านด้านหน้าเวที
นอกจาก คุณจะเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษเลยนะ
ฮะ
สุภาพบุรุษวินบาวแดง
ครับผม
อันนี้เรามีเสื้อให้นะคะ
ครับ
รวยร้อยล้าน ขอบคุณพี่มากค่ะขอบคุณพี่นินมากนะคะอันนี้เป็นเสื้อรวยร้อยล้านของเรานะคะ
พี่นิน
วันที่10 ตุลานี้แล้วนะคะ
ครับ
วันอะไรคะ
ฮะ
วันจับเงินล้าน
ครับผม
ครั้งแรกนี่ค่ะขอบคุณมากเขาซื้อมือกับพี่สุภาพบุรุษวินบาวแดงด้วยนะคะ
ครับผม